สวัสดีนะครับ สวัสดีแฟนข่าวแฟนเพจนะครับ ทุกท่านที่ติดตามรับชมอยู่นะครับ ผมแอดมินบิ๊กบังนะครับ วันนี้อยู่บริเวณด้านหน้าของวัดประตูชัยตำบลชิงโคอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลานะครับ ขณะนี้เนี่ยนะฮะ ผมยืนอยู่บริเวณ ริมถนนทางเข้าวัดประตูชัยนะครับ ถนนหลวงหมายเลข 408 นะฮะ ก็สาเหตุที่มายืนอยู่ตรงนี้นี่ก็เป็นเพราะว่าผมมาติดต่อนะครับ ติดต่อทางวัดนะฮะขออนุญาตท่านเจ้าวาดนะครับ จะนิมนต์หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะครับ เข้ามาพัก นะครับ ชั่วคราวที่บริเวณวัดนี้นะฮะ และขณะนี้นะครับ เวลา 11:07 น.นะครับ อีกประมาณ 2 กิโลกับอีก 500 เมตรนะฮะหรือว่า 2 กิโลครึ่งเนี่ยหลวงตาบุญชื่นก็จะเดิน จาริกธุดงค์มาถึงบริเวณวัดประตูชัยแห่งนี้นะฮะ เหลือระยะทางอีก 2 กิโลครึ่งนะครับ ก็นิมนต์ท่านมาพัก ชั่วคราวนะครับเพื่อให้คณะลูกศิษย์ที่ติดตามเนี่ยหน่วยกู้ภัยเจ้าที่อปพลชลบต่างๆนะฮะผู้ใหญ่บ้านกำนันเนี่ยที่มาช่วยในขบวนเนี่ยได้พักทานข้าวเที่ยงกันนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศสดๆบริเวณ ทางเข้าวัดประตูชัยนะครับตำบลชิงโคนะฮะแหมนี่หลายคนนะฮะคณะศรัทธาเนี่ยพอรู้นะครับว่าหลวงตาบุญชื่นจะมาพักที่นี่ปากต่อปากแป๊บเดียวนะฮะแค่มาติดต่อไม่ถึง 15 นาที อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงก็มากันแล้วนะฮะนี่มาจับจองนะครับ ตั้งแถวกันแล้วนี่เอาน้ำมาวางเรียงกันเลยนะครับ แล้วก็นั่งคอยกันในที่ร่มรอก่อนนะประมาณ2 กิโลกับอีก 400 เมตรจะถึงแล้วจ้ะ นะครับ บ้านอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
หลังวัดค่ะ
หลังวัดโหสบายเลย นะครับจะมาแล้วนะครับอีก2 กิโล400 เมตรนะครับ
กวาดไม้อะไรมีหมดเลย
นี่ฮะนี่ก็เป็นจิตอาสาเป็นคณะลูกศิษย์ที่ติดตามเวลามีธุดงค์ก็จะมาต่างคนต่างมากันแต่ละท้องที่ก็มาช่วยกันตามหน้าที่ของตัวเองนะครับ นี่ก็จะมาเดินกวาดถนนนำหน้าหลวงตาบุญชื่น มาจากสิงห์บุรี นะครับ นี่ภาพบรรยากาศสดๆนะครับ อยู่แถวเดียวเลยนะครับเรียงไว้เลย แล้วก็อยู่ที่ร่มๆคอยก่อนนะครับ เดี๋ยวเป็นลม นะฮะนี่โอ้โห ชาวบ้านก็ช่วยกันเก็บกวาดถนนนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวหลวงตาบุญชื่นจะต้องเดินเส้นทางนี้นะฮะเข้าสู่ ศาลานะครับ เพื่อพักเท้าชั่วคราว นะครับ แล้วก็ให้คณะลูกศิษย์ที่ติดตามเนี่ยนะฮะ ได้พักทานข้าวเที่ยงกันที่บริเวณวัดประตูชัยแห่งนี้นะฮะเดี๋ยวจะพักที่ศาลานี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดประตูชัยนะครับรวมถึงพระสงฆ์ภายในวัดนะฮะที่อำนวยความสะดวกอนุญาตให้กับหลวงตาบุญชื่น แล้วก็คณะลูกศิษย์ที่ติดตามกันมาจากหลายจังหวัดเหลือเกินนะฮะ มาติดตามกันเป็นพ่อขาวแม่ขาวถือศีลนะครับแล้วก็มาร่วมในขบวนธุดงค์เนี่ยได้พักชั่วคราวที่วัดแห่งนี้นะฮะและนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะครับผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะ 11:10 น.อ่ะก็คงเหลือเวลาอีกประมาณ ไม่น่าจะเกินชั่วโมงนะฮะใช้เวลาน่าจะถึงนะครับ นี่คือบรรยากาศรอบๆวัดนะประตูชัยนะฮะ โอ้วัดนี้กว้างมากนะเอาใครผ่านไปผ่านมาจังหวัดสงขลาก็แวะมากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันได้นะครับนี่อะไรเนี่ยป้ายขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญ แผ่นกระเบื้องปูศาลาการประเรียนวัดประตูชัยนะอ้าวใคร อยู่ใกล้ๆผ่านมาก็แวะมาทำบุญกันนะฮะนี่ก็มาเป็นวิหารของหลวงปู่แก้วนะฮะโอ้อนุโมทนาสาธุฮะแล้วก็เป็นพระอาจารย์เรืองนะครับอดีตเจ้าวาด นะครับเจ้าคณะตำบล วัดประตูชัยด้วยนะครับโอ้สาธุฮะอ่ะมาไหว้กราบไหว้ขอพรกันนะครับนี่กำลังจะจัดงานกันอยู่นะฮะงานบุญ ตั้งโอ้โหเนี่ยเสาธงสูงๆนะฮะมีไม้ไผ่มีธงสวยงามเลยนะครับ และนี่คือบรรยากาศสดๆนะครับภายใน วัดประตูชัยตำบลชิงโคนะครับอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลา โอ้ร้อนมากนะครับสวัสดีครับคุณพี่ครับสวัสดีครับมาจากไหนจ๊ะเนี่ย
มาจากในเมือง
อยู่ในเมืองเลยเหรอโอ้สุดยอดเมื่อคืนได้ไปป่ะ
ใช่ ไม่ได้ไปเพิ่งเห็นข่าว
ไม่ได้ไปโอ้เพิ่งเห็นข่าวแสดงว่าไม่ได้ดูทั่วไทยนิวต้องกด Facebook แล้วเข้าไปทั่วไทยนิวเลย นะครับนี่โฆษณาเพจซะหน่อย โอ้ยล่มสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ สวัสดีจ้าคุณแม่ โหสวยอยู่คนเดียวเลยอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
70 กว่าแล้วค่ะ
70 กว่าเท่าไหร่อ่ะ
74ค่ะ
74อุ้ยอายุเท่าหลวงตาบุญชื่นเลย เท่ากันเลยหลวงตาบุญชื่นก็74โอ้เดินบ้างไหมเดินสัก2 กิโลไป
ไม่เอา
สงสัยจะเป็นลมก่อน
เดินขึ้นกี่โล
โอ้ย โหอากาศไม่ต้องถามว่าเป็นยังไงนะเดี๋ยวแผนสุดยอดนะ ร้อนมากแล้วคิดดูเลย ผมโชคดีที่ตำแหน่งหน้าที่ที่เรารับอาสาไม่ได้เดินตามข้างๆเนาะถ้างั้นก็คงจะโอ้โหตัวดำเป็นอะไรเขาเรียกอะไรเป็นถ่านใช่ไหมเฮียแผนเฮียแผนลองสักครึ่งกิโลไหม
ไม่กล้าครับ
<laughs> ความดันขึ้นแน่ดูแล้ว อ่ะโอ้อ่ะเดี๋ยวฮะอีกประมาณไม่น่าจะไม่ถึง2 กิโล200 เมตรแล้วมั้ง นะครับ ระยะเวลาน่าจะประมาณ1 ชั่วโมงนะครับโดยประมาณนะครับน่าจะ เดินทางมาถึงหรืออาจจะไม่ถึง1 ชั่วโมงก็ได้เพราะว่ามีบางช่วงเมื่อสักครู่นี้ผมขับรถมาเนี่ย ประชาชน เรียกว่าอะไรไม่ได้เยอะไม่ได้แน่นริมถนนมากนะครับก็มีเป็นบางช่วงนะก็น่าจะใช้เวลาการเดินเนี่ยไวนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยที่ติดตามรับชมนะฮะก็เป็นการไลฟ์สดแจ้งนะครับเพื่อที่จะ บอกว่าเดี๋ยวหลวงตาบุญชื่นเนี่ยจะมาพักจำวัด ไม่ใช่พักจำวัดพักชั่วคราวที่วัดนี้โอ้โหผมพูดผิดนะฮะ พักเที่ยงแล้วกันพักเที่ยงให้ลูกศิษย์ได้ทานข้าวกันนี่โอ้โหกวาดถนนกันใหญ่เลยโอ้โห นะช่วยกันกวาดนะฮะเนี่ยเป็นภาพบรรยากาศที่ ต้องบอกว่าหาชมได้ยาก นะฮะแล้วนี่พี่น้องชาวสงขลานี่แต่ละคนแต่ละบ้านนี่รวยกันทั้งนั้นนะนี่ไม่ใช่คนจนนะเนี่ยเศรษฐีทั้งนั้นเนี่ยมากวาดถนนมานั่งรอตากแดดกันเนี่ยคิดดูแล้วไม่ใช่ศรัทธาใครมาจ้างมาคนละ500ยังไม่นั่งเลยนะครึ่งวันเนี่ยใครมานั่งเนาะ จ้าง300 500เอาไหมนั่งตากแดดนะไม่เอานะ ไม่มีที่มานั่งกันอยู่นี่ก็คือ ความศรัทธาล้วนๆนะฮะนี่โอ้โหมาแล้วพี่ลุงโอ้นี่ชาวบ้านเขากวาดไปแล้วมากวาดซ้ำเขาอีกเนี่ยโอ้โห
ดูรายละเอียดดูรายละเอียด
ดูรายละเอียดใช่ไหม
ต้องเก็บรายละเอียดด้วย
ต้องทำไง
นี่ยังเก็บอยู่ยังเก็บอยู่ครับ
อ๋อถ้าอย่างนี้แสดงว่ามันยังมีกรวดที่เม็ดหนาเม็ดใช่ไหม
ไม่ได้ต้องกวาดนี่ต้องกวาด นี่ ครับ
โอ้สุดยอดจริงเลยนี่ละเอียดยิบเลยนะฮะคุณลุงนี่มาจากสุพรรณบุรีหรือลพบุรีเอาให้แน่
นี่มันไม่แน่อยู่ตรงนี้
เพราะว่าบ้านมันหลายหลังเหลือเกินปลูกไว้นะฮะเหลือหลายล้านเนี่ยปลูกบ้านไว้เยอะจัดนะฮะคนนี้ ก็ตอนนี้มาเป็นลูกศิษย์วัดไปแล้วบ้านก็ยกให้ลูกเมียไปหมดแล้วนะฮะ สวัสดีครับคุณก้องสุริยาครับ
สวัสดีครับ
อีกประมาณ2 กิโลถึงแล้วครับ
ประมาณครับประมาณไม่เกิน2 กิโลครับตอนนี้ไม่เกิน2 กิโลประมาณกิโลกว่าๆก็ถึงแล้ว
ไม่เกิน2 กิโลแล้วเนาะครับผม ครับ
ครับ
ก้องสุริยาก็ทำช่อง YouTube นะ ชื่อก้องสุริยา Channel ครับก็ไปติดตามชมกันได้ใครอยากจะดู YouTube ก็ดูอยากจะดูเพจผมก็ดูนะครับ เพจผมก็นำเสนอฟรีผมหน้าใหญ่นะฮะ ไม่ได้สร้างรายได้ แต่ YouTube เขาก็ได้เงินกันนะเราก็ไม่มีเงิน นี่โหกวาดแม่ภาพสวยจริงๆเลยนะครับเนี่ยอยู่บ้านได้กวาดอย่างนี้เปล่าก็ไม่รู้เนี่ย พอเวลาหลวงตาบุญชื่นมา
เฟซอะไรคะ
Facebook กดเข้าไปทั่วไทยนิวเลย หยิบมาเดี๋ยวมาหยิบมา มีเปล่า Facebook อ่ะ
ไม่รู้แล้วปฏิเร็ว
ไม่มีเอาแต้วตังไปซื้อโอ้โห
อ๋อ
ไม่มี
อยู่ที่บ้าน
อ๋ออยู่ที่บ้านถ้าอยู่ที่บ้านก็ไม่เอาไม่ให้แล้วงั้นน่ะ เพจผมนำเสนอฟรีอยู่แล้วนะครับเป็นการช่วยทนุบำรุงพุทธศาสนา ไหนดูหน้าตัวเองที่ออกกล้องเป็นไงสวยขนาดไหน หน้าใสไหมดูสิ เปิดด้วยสิแล้วดูผ่านโทรศัพท์ตัวเองที่จ๊ะ
เข้าไปเลย ทั่วไทยนิว
นี่
นั่นเคยเห็นนะเดี๋ยวของเหล็กเต็มจอ
ไง อ้าวโอ้โหนี่มันย้อนแสงดูดิไม่เห็นอ้าวแล้ว
ไปเลยมันไล่รถเลย
ร้อนจัดนะฮะ อากาศนี่ไม่ต้องบอกเลยเมื่อวานฝนตกวันนี้แดดร้อนโอ้โหเหลือเชื่อนะครับ อ้าวสวัสดีนะครับพี่น้อง แฟนคลับทั่วเดนิวทั้ง249คน รอชมก่อนนะครับรอชมกัน แต่ว่าคงจะไม่อยู่ไลฟ์ยาวถึงหลวงตาเดินมาถึงแล้วเพราะว่าต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยนะครับเดี๋ยวจะไปชาร์จไม้กันสั่นแล้วแล้วก็จะไปชาร์จแบตโทรศัพท์ด้วยนะครับ สวัสดีครับเดี๋ยวหลวงตาบุญชื่นมาอยู่แถวเดียวนะแม่นะ ตรงนี้เนาะแต่ว่าตอนนี้หลบร่มก่อนนะครับ อย่างไรสวัสดีคุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
79
70แล้วเหรอโอ้ ไอ้คนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับคุณแม่
84
84เหรอโอ้70 84เดี๋ยวซื้อ2ตัวท้ายเลยคนละใบอันนี้อายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
68
68อ้าว70 74 68เดี๋ยวซื้ออย่างละใบเลยเผื่อจะให้โชคผม <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่น ช่วยกันกวาดครับนี่อ้าวบุญเนี่ยเขาเรียกรู้จักเอาบุญนะเนี่ยนะแน่นอนจริงๆเลยนะครับรู้จักเอาบุญเนาะ ฮะ โอ้อากาศร้อนจริงๆนะฮะ นี่ครับเป็นบรรยากาศก็เนี่ยครับทีมจิตอาสาที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย เวลาหลวงตาบุญชื่นท่านเดินจาริกธุดงค์นะฮะก็จะมาร่วมในขบวนนะฮะทำหน้าที่กันแต่ละคนเนี่ยก็แบ่งหน้าที่กันไปโดยที่ไม่ได้มีคนจ้างนะฮะมาเสียสละกันนะครับมาแสวงบุญเขาเรียกว่ามาแสวงบุญเนี่ยกวาดถนนนะฮะเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นต้นก็คือขับรถไปจอดข้างหน้าแล้วก็เดินกวาดถนนกันไปตลอดเส้นทางนะครับ จนตลอดทริป3 เดือน 5 เดือนนะฮะ โอ้โหถนนนี่โล่งๆเลยนะครับก็เหลือระยะทางประมาณ2 กิโลนะฮะมีชาวบ้านอยู่เนี่ยโอ้โหดูได้ยืนมองกันฮะว่าเมื่อไหร่จะมาถึงสักทีเนี่ยที่วัดกำลังก่อสร้างใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมานะครับทำบุญกันนะครับ วัดประตูชัยตำบลชิงโคอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลานะครับ เดี๋ยวผมคงจะต้องหยุด Facebook Live กันไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนมี ใครมาใหม่หรือเปล่านะฮะให้ชมหน้ากันชัดๆก่อน ว่าใครมารอบ้างนะครับ นี่ลูกเด็กเล็กแดงมากันเต็มเลย นี่เขาเรียกว่าปลูกฝังนะฮะให้ลูกให้หลานเนี่ย ได้ทนุบำรุงพุทธศาสนานะครับให้ โอ้โหนี่ฮะเป็นไงครับ แหมเป็นบรรยากาศที่ผมบอกได้ว่ามัน เห็นแล้วชื่นใจจริงๆนะครับ เหล่าพี่น้องชาวพุทธนะฮะผู้ที่มีความเลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนาเนี่ยครับมารอกราบไหว้ขอพรกัน นะครับเดี๋ยวขออนุญาตรับสายนิดนึงครับสวัสดีครับตัวไทยนิวครับ ทั่วไทยนิวครับ ครับ ผมอยู่วัดประตูชัยครับ ครับครับหลวงตาบุญชื่นก็ใกล้ถึงแล้วอีกประมาณ2 กิโลถึงวัดครับจะพักชั่วคราวที่นี่ครับครับสวัสดีครับ ครับใช่ครับครับ ลูกเพจก็โทรมาถามตลอดทั้งวันทั้งคืนนะฮะ เมื่อคืนนี้ตี 3โทรมาโอ้อยากจะร้องไห้ลูกเพจนะครับ อันนี้เอาอะไรมาถวายพระจ๊ะ
เอาน้ำครับ
น้ำทำไมถึงเอาน้ำมาถวายอะลูก
เพราะว่าหลวงตาบุญชื่นแกไม่รับเงินครับ
โอ้โหน่ารักมากเลยหลวงตาบุญชื่นไม่รับเงินเลยเอาน้ำเปล่ามาถวายใช่ไหมลูก
ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยแล้วรู้ข่าวจากที่ไหนอะ
คุณแม่บอกครับ
คุณแม่บอก นี่โอ้โหเยี่ยมเลยนะฮะเดี๋ยวตั้งใจถวายเนาะรับพรจากหลวงตาบุญชื่นเนาะ เดี๋ยวจะมาแล้วนะครับนี่โอ้โหประทับใจจริงเลยถามว่า
โอ้ตอบ
ทำไมถึง
น่ารักเลยเนาะ
นะ ทำไมถึงเอาน้ำดื่มมาถวายหลวงตาบุญชื่นเพราะรู้ว่าหลวงตาบุญชื่นไม่รับเงินโอ้สุดยอด ท่านไม่รับปัจจัยไม่รับเงินทองนะฮะบางคนบอกไม่รับเงินทองจะเอาช้างม้าวัวควายมาถวายได้ไหมก็ไม่ได้โอ้มันใหญ่เกินไปโอ้ยจะแบกกลับกันยังไงไม่ต้องมาถวายนะเก็บไว้บ้านกันนะฮะ น้ำดื่มมาไม่มีน้ำก็ได้มานั่งกราบไหว้ขอพรก็ได้นะฮะเนาะปู่นะ ฮะปู่ก็มาจากสกลนคร
ใช่ครับ
นะครับนี่ก็ที่ผ่านมาเข้าพรรษาก็ขึ้นไป จำพรรษาอยู่กับหลวงปู่สวดมนต์ถือศีล
ที่ถ้ำยาว
ที่ถ้ำยาวเนาะก็อยู่ด้วยจริงๆแล้วเดิมทีบ้านอยู่ที่ไหน
ครับ เดิมทีก็บ้านอยู่ตะงอยอำเภอตะงอย
ก็อยู่เต่างอยอยู่แล้ว
ครับ
อ๋อที่จินตลาร้องเต่างอยนะใช่ไหม
นะครับใช่ใช่ใช่
อ๋อเนี่ยแล้วตอนที่จินตลาร้องเต่างอยปู่ได้เต้นบ้างไหม
อ๋อเต้นสิครับ สนุกสนุก
<laughs> สนุกสนานเฮฮากันไปนะฮะนี่เต่างอยดังมากนะฮะโอ้เต่างอยอำเภอเต่างอยของสกลนครก็อยู่ใกล้ๆถ้ำยาวที่หลวงตาไป
เจ้าว่าเจ้าว่าสนุก
พัก
ใช่ใช่ครับ
จำวัดนะฮะ
ใกล้กัน
ครับนี่ก็อยู่ถือศีลนะครับอยู่ตลอด1
ประมาณ 20
พรรษานะครับลงมาบิณฑบาตทุกวันด้วย
ทุกวัน
แล้วก็สวดมนต์ทำวัดเย็นทุกวันด้วย
ทุกวัน
นี่เป็นเรียกว่าเป็นตัวหลักนะถ้าภาษาชาวบ้านเรียกว่าเป็นตัวหลักในการถือศีลในครั้งนี้เลยในภาษาที่ผ่านมานะครับ
<laughs>
สุดยอดนะฮะ คงต้องหยุด Facebook Live ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับหลวงตาบุญชื่นถึงวัดแล้วจะอัปเดตรูปผ่านทางเพจอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีทุกท่านครับ